จิตใส เป็นบุญ จิตคุณเป็นบาป จิตใส นั้นเป็นบุญ จิตคุณนั้นเป็นบาป ใครทราบบ้างไหม กิเลสทั้งหลายครอบงำใจคนทำให้เสียคนเป็นคนไม่ดีขโมยสิ่งของเงินทองทุกที่ทำร้ายทุบตีมีอยู่ทั่วไปน้ำดีน้ำใสดังใจเป็นบุญจุนเจือเกื้อหนุนผู้คนมากมายน้ำดำน้ำขุ่นดังใจวุ่นวายทำคนเสียหายกลายเป็นคนพาล กิเลสเหล่านี้วิธีแก้ไขฝึกหัดกายใจอยู่ในศีลธรรมเข้าโบสถ์เข้าวัดฝึกหัดประจำฝึกทำสมาธิพูดดีทำดีทำดีเอาไว้สะสมเป็นทุนชั่วดีบาปบุญมีผลต่างกันคนไหนทำบาปเป็นทุกข์มหันต์คนทำบุญนั้นสุขสันต์ตลอดไป
ค่ะขอกราบนมัสการพระครูจริยสารธรรม เจ้าคณะอำเภอนาด้วง เจ้าวาดวัดป่าจริยธรรม ผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำจังหวัดเลย คลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ด เก้าสิบหกจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ค่ะ ขอกราบนมัสการหลวงพ่อบัวเรียนพุทธสโร เจ้าวาดวัดป่าสะพานสอง ผู้อำนวยการสถานีวิทยุแสงธรรมส่องใจ คลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ จังหวัดตากค่ะ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปที่กำลังรับฟังรายการอยู่ขณะนี้ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะคะ ก็พบกับดิฉันดร.นิวา อ้วนศิริค่ะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการจากโรงพยาบาลนาด้วงจังหวัดเลย ในรายการใจใสกายสุขนะคะ ก็มาพูดคุยกันในเรื่องของสุขภาพค่ะท่านผู้ฟัง สุขภาพดีๆไม่มีขายอยากได้ต้องลงมือทำเองค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ กับการที่ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะท่านผู้ฟัง ตอนนี้ถ้าหากว่าใครนะคะ ยังคงสุขภาพแข็งแรงดี ไม่ติดเชื้อโควิด ยังสามารถดำเนินชีวิตได้ ไม่มีโรคแทรกซ้อนใดๆนะคะ โรคเรื้อรังต่างๆ เบาหวานความดันหัวใจไม่เป็น นั่นคือความโชคดีที่สุดแล้วค่ะลุกขึ้นมานะคะ ไม่ต้องมาท้อแท้กับชีวิตค่ะละเรา ต้องดำเนินชีวิตต่อไปแม้ว่าสิ่งแวดล้อมภายนอกมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีความสุข ภายในสู่ภายนอกค่ะท่านผู้ฟังค่ะ การที่เราจะดูแลสุขภาพดิฉันก็พูดอยู่เสมอเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องง่ายๆนะคะท่านผู้ฟังแค่ในดูแลในเรื่องของอาหาร การออกกำลังกายการ พักผ่อนทางด้านจิตใจอารมณ์ความคิดความรู้สึกที่เราเครียดได้แต่ว่าไม่มากจนเกินไปจนเกิดภาวะผิดปกติหรือเสียสมดุลไป กังวลได้เพื่อที่จะหา วิธีการที่จะแก้ไขปัญหาที่เราเผชิญอยู่ น้อยใจได้อะท่านผู้ฟังเพราะว่าเรายังมีอารมณ์ความรู้สึกถูกไหมคะแล้วก็โกรธก็ได้ด้วยนะท่านผู้ฟังแต่ว่าเราต้องรู้ทันว่าตอนนั้นเนี่ยเราโกรธด้วยเรื่องอะไรเพื่อที่จะควบคุมการแสดงออกโกรธในใจนี่ไม่ผิดนะคะท่านผู้ฟังคะอาจจะเครียดบ้างนิดหน่อยแต่พอมันผ่านไปเราก็อาจจะ มีความรู้สึกดีๆได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เราโกรธเนี่ยมันสมเหตุสมผลไหมหรือว่าการแสดงออกนั้นมันมากจนเกินไป สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะดิฉันก็เรียนรู้ตลอดเวลาแม้เรียนรู้ตลอดเวลาแล้วก็เกิดความผิดพลาดไหม เรารู้สึกผิดไหมกับบางสิ่งบางอย่างที่ทำมันก็มีนะคะท่านผู้ฟังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้วเราเอาคืนไม่ได้เราแค่มารับรู้ด้วยตัวของเราเองแล้วเราก็มาคิดว่า ไม่ให้มันเกิดอีกค่ะเท่านั้นเองค่ะท่านผู้ฟังชีวิตไม่มีอะไรยากถูกไหมคะส่วนการที่เราทำอะไรต่างๆออกไปแล้วเราก็มาทบทวนว่าบางสิ่งบางอย่างมันผิดพลาดไปมากอย่างเช่นเรื่องของการผิดกฎหมายผิดศีลธรรมถ้าอย่างนั้นเนี่ย บางเรื่องเราต้องรับผิดรับผิดชอบด้วยในสิ่งที่เราทำเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ จึงต้องมีสติ มีสติเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องทำผิดที่มันร้ายแรงรุนแรงจนถึงขั้นที่เราจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมากจนเกินไปค่ะท่านผู้ฟังค่ะเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ฟังเกิดมาเราก็มีภาระมากมายภาระแรกก็คือเรื่องของการดูแลร่างกายจิตใจของเราให้มัน ให้มันอยู่รอดปลอดภัยใช้ ประโยชน์ได้ไปนานๆนะคะอีกที่สองก็คือว่าเราต้องมาทำความดีอันนี้เราก็พูดเหมือนมันเป็นนามธรรมแต่จริงๆแล้วมันเป็นความจริงว่า ถ้าหากว่าเราเกิดมาแล้วไม่ทำอะไรที่มันดีต่อตัวเอง แค่การตื่นมาดูแลสุขภาพให้มันแข็งแรง ดูแลร่างกายจิตใจให้มันมีความสมดุล รู้จักการแบ่งปันรู้จักการให้รู้จักให้ตัวเองนะคะรู้จักการสร้างที่บอกว่าปัจจัยสี่มีความสำคัญมีที่อยู่อาศัยมีอาหารมีเครื่องนุ่งห่มมียารักษาโรค พื้นฐานพื้นฐานที่จะต้องมีสำหรับตัวเองเราทำให้ตัวเราได้ดีขนาดไหนทำแล้วหรือยัง หรือว่ายังไม่ได้ทำนะคะเราดูแลจิตใจเราให้คิดดีเราพูดง่ายคิดดีทำดีแล้วเราก็จะได้สิ่งดีๆที่บอกว่าพูดง่ายๆเนี่ย จริงๆแล้วทำง่ายนะคะท่านผู้ฟังลองทำดูนะคะบางสิ่งบางอย่างที่เราบอกว่ารู้สึกว่ามันยากจังเลยไม่รู้ทำยังไงเนี่ยเป็นเพราะเราอาจจะยังไม่ได้ลงมือกระทำนะท่านผู้ฟังคะเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ฟังคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าโควิด สิบเก้า มันจะมีมากระจายไปทั่วโลกแม้แต่ประเทศไทยเรานะคะถ้าหากว่าเกิดติดเชื้อวันละหมื่นสองหมื่นอยู่อย่างนี้แป๊บเดียวไม่เกินปีท่านผู้ฟังลองคูณดูค่ะแป๊บหนึ่งมันก็ครบปี วันละสองหมื่นเนี่ยก็ติดเชื้อทั่วประเทศอยู่แล้วทุกคนต้องติดเชื้อมันถึงจะหมดถูกไหมคะแต่ว่าการติดเชื้อเนี่ยแล้วเราทำอย่างไร ถ้าหากว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าวันหนึ่งเราต้องติดเชื้อเพราะว่าคนติดเชื้อโควิดมันเยอะ แล้วก็มีการเดินทางของคนซึ่งมันจะจำกัดให้คนอยู่กับที่อยู่ในบ้านแม้จะเพียงเจ็ดวันสิบสี่วันนี้มันก็ยากเหลือเกินเนี่ยมันก็ต้องกระจายทั่วประเทศอยู่แล้วเนี่ยเราทำอย่างไรให้เราไม่ติดเชื้อแล้วป่วย ไม่ติดเชื้อแล้วติดเชื้อแล้วไม่มีภาวะแทรกซ้อน เราจะทำอย่างไรเราอาจจะต้องข้ามช็อตมาคิดตรงนี้กันแล้วนะคะท่านผู้ฟังคะเพราะฉะนั้นเบื้องต้นพื้นฐานเลยเราต้องมีร่างกายที่แข็งแรงค่ะเพราะเชื้อโควิดเป็นเชื้อไวรัส ถ้าเชื้อไวรัสเนี่ยด้วยตัวของเขาเองเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดเกิดอันตรายแต่ว่าด้วยความที่เขาเข้าไปแล้วทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างเช่นถ้าไปวัดโควิด สิบเก้า เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการผิดผิดปกติที่ปอดเป็นปอดบวมการเปลี่ยนออกซิเจนการแลกเปลี่ยนออกซิเจนให้ร่างกายมันไม่ดีเสียไปมันก็เกิดอันตรายกับอวัยวะต่างๆเช่นเดียวกันอย่างเช่นไข้เลือดออกไข้เลือดออกเนี่ยเขาก็ไปทำลายที่หลอดเลือดทำให้การการเสียเลือดออกมาจากเส้นเลือดแล้วก็ การเสียเลือดเสียเสียน้ำออกมาจากหลอดเลือดก็ทำให้เกิดภาวะช็อกและก็เสียชีวิตนี่คือความสำคัญของเชื้อแต่ละตัวแต่ละชนิดเพราะฉะนั้นการที่เราเรียนรู้และศึกษาว่าเชื้อแต่ละตัวเมื่อเข้าไปในร่างกายของเราแล้วมันเกิดพยาธิสภาพหมายความว่าเกิดภาวะแทรกซ้อนอะไรบ้างเนี่ย เราก็ตามไปตามก้นของเชื้อโรคต่างๆไปเข้าไปศึกษาศึกษาศึกษาค้นคว้าแล้วก็ไปแก้ไขป้องกันเราทำได้แค่นั้นเองค่ะท่านผู้ฟังนี่คือการกระทำของมนุษย์ที่เราอย่างไรก็ตามเราก็ยังคงตามหลังธรรมชาติธรรมชาติยิ่งใหญ่เสมอค่ะเพราะฉะนั้นหันกลับมาค่ะท่านผู้ฟังหันกลับมาภายในตัวเราที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติล้วนๆเลยนะท่านผู้ฟังค่ะ เราไม่สามารถที่จะป้องกันอ๋อไม่ใช่ที่จะไม่ให้แก่อ่าป้องกันหรือชะลอก็อาจจะทำได้เพราะว่าคนเก่งเนาะอาจจะหาวิธีการต่างๆเพื่อที่ให้ชะลอความชราลงไปด้วยศาสตร์ต่างๆด้วยวิธีการต่างๆแต่ท่านผู้ฟังเชื่อไหมคะว่า ยังไงทุกคนก็ต้องเซลล์ก็ต้องหมดอายุแล้วก็ต้องจากโลกนี้ไปมากสุดหนึ่งร้อยยี่สิบปีอยู่ถึงนู่นไหม ถ้าอยู่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้วทำอะไรไม่ได้เราจะอยู่หรือเปล่า นะคะแต่ถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบปีเรายังเข้าห้องน้ำได้หาอะไรกินได้หายใจเองได้ไม่ต้องนอนเตียงไม่เป็นภาระของใครอยู่ไปเลยค่ะท่านผู้ฟังและที่สำคัญอย่าลืมสร้างประโยชน์กับตัวเองและโลก ใบนี้ได้เนี่ยอยู่ไปเลยค่ะมันก็อยู่ได้ถูกไหมคะมันก็อยู่ได้แบบสบายๆอยู่แบบมีความสุขแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามองว่าเกิดมาเนี่ย ทำความดีอะไรไว้บ้างเนี่ยยังต้องใช้เวลานึกไปประมาณห้านาทีสิบนาทีเนี่ย มารีเฟรชตัวเองใหม่ค่ะท่านผู้ฟังมานั่งนิ่งๆมาอยู่กับตัวเองใหม่ว่าจริงๆแล้วเราทำอะไรได้บ้างมากกว่านั้น เราจะกอบโกยเพื่อตัวเองจนล้นฟ้าล้นแผ่นดินสุดท้ายเราก็เอาอะไรไปได้ไม่ได้ เป็นความจริง แต่ว่าถ้าหากว่าเรามีความสามารถเรามีศักยภาพทำอ่ะดิฉันยกตัวอย่างเหมือนเหมือนพิมพ์ริพายเนาะเขาเป็นคนสาธารณะไปแล้วแหละทั้งแม่ทั้งทั้งที่เขาอยากจะเป็นคนที่ส่วนตัวนะคะแม่ค้าขายของออนไลน์แล้วก็ร่ำรวยมากมายแล้วเขาก็มีการแบ่งปันให้ในคลิปต่างๆมากมาย ให้แบบมีปัญญาด้วยนะคะให้แบบเกิดประโยชน์สูงสุดหลายๆทอดหลายๆต่อด้วยนะคะให้ให้กับผู้ที่มีความต้องการหรือว่ามีความจำเป็นจริงๆด้วยอย่างเนี้ยอันเนี้ยก็อาจจะเป็นตัวอย่างที่เราจะศึกษาแล้วก็ชื่นชมค่ะเพราะว่าเวลาเห็นเขาทำแล้วเรามีความสุขแล้วก็อนุโมทนาบุญแล้วก็ชื่นชมเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เขาทำตามศักยภาพที่เขามีเขามีศักยภาพเยอะเขาก็สามารถที่จะทำได้เยอะเช่นเดียวกันกับเราค่ะท่านผู้ฟังเราก็มาทบทวนตัวเราว่า เรามีศักยภาพหรือว่าได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย เราทำแล้วหรือยัง ทำมากทำน้อยไม่สำคัญเราก็ไม่ต้องไปวิจารณ์ว่าเขามีเยอะเขาก็ทำเยอะสิเราไม่มีเราก็ไม่ทำถูกต้องค่ะเราไม่มีแล้วเรายังไม่ต้องทำ แต่ทำอย่างไรเราถึงจะมีอันนี้คิดหรือยังลองคิดดูค่ะ เราสามารถที่จะมีได้ไหม สักเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้ในใจเราที่จะเกิดขึ้นหันมาพัฒนาตัวเองค่ะท่านผู้ฟังคะแล้วเราก็จะไม่มีคำว่าเสียดายตอนนั้นถ้าหากว่าเราทำแบบนั้นเราคงไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะถ้าหากว่าเรามีความคิดนี้เกิดขึ้นในในชีวิตของเราเนี่ยให้พึงระวังในใจได้เลยค่ะว่าเราประมาทมากไม่ทำในสิ่งที่ควรทำแล้วก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่ควรจะทำนะคะท่านผู้ฟังคะแล้วก็ไม่ต้องเสียใจนะคะบางท่านบอกว่าลองไปนั่งทบทวนเหมือนที่คุณหมอพูดดูสิเกิดพบเจอสิ่งที่ไม่น่าทำเยอะแยะเลยแล้วก็น่าทำแล้วไม่ทำที่ผ่านมาเยอะแยะเลยแล้วก็มานั่งเศร้าสร้อยเสียใจไหมไม่ใช่นะคะท่านผู้ฟังคะ เป็นลักษณะที่บอกว่า เราคิดถึงอดีตที่เราทำไปในสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วเราก็มาทำปัจจุบันให้ดีโดยเอาบทเรียนที่จากอดีตมาว่ามันไม่ดีเราก็ไม่ทำอันไหนที่มันดีแล้วเรายังไม่ได้ทำรีบทำนะคะเพราะเรายังมีโอกาสอยู่อยู่ในขณะที่เรายังมีชีวิตเรามีลมหายใจเรามีความคิดมีสมอง ร่างกายกับจิตใจมันต้องไปด้วยกันค่ะท่านผู้ฟังคะถ้าหากวันใดวันหนึ่งที่ร่างกายเราผิดปกติไปอย่างเช่นในกลุ่มของหลอดเลือดสมองแตกเนาะร่างกายเนี่ยยังแข็งแรงอยู่แต่สมองเชื่องช้าไปแล้วหรือบางคนเนี่ยสมองกับร่างกายเนี่ยหายไปครึ่งซีกไงนะคะ ประสิทธิภาพในการที่เราจะใช้ชีวิตเนี่ยมันก็ลดลง การที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกความคิดบางทีมันเปลี่ยนไปแทนที่เราจะช่วยเหลือตัวเองได้กับต้องมาเป็นภาระของคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในแต่ละคนเพราะว่า ร่างกายเราคือธรรมชาติธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมภายนอกวันนี้ร้อนวันนี้ครึ้มฝนตกวันนี้อากาศเย็น ฤดูนี้หนาว เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวฟ้ามีฟ้าร้องเดี๋ยวมีฟ้าผ่า หนักมีถึงแผ่นดินไหวและน้ำท่วมเห็นไหมคะในสถานการณ์ภายนอกที่เป็นธรรมชาติแบบเนี้ย เรา ควบคุมไม่ได้ ถูกไหมคะท่านผู้ฟังคะควบคุมไม่ได้เลยเราควบคุมไม่ให้ฝนตกเราไม่ควบคุมไม่ให้แดดออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราอันนี้คือความจริงเราพูดกว้างๆให้เห็นถึงความจริงที่มันเกิดขึ้นที่เราเห็นชัดๆจะๆเราจะได้เข้าใจทีนี้ย้อนกลับมาในตัวเราเรื่องของอวัยวะในร่างกายเราไม่ว่าจะเป็นสมอง หลอดเลือด ปอดหัวใจ ที่มันเต้นอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เราเกิดมาหรือแม้แต่ตั้งจุติเลยตั้งแต่เราอะไรล่ะคะปฏิสนธิในท้องแม่ เจริญเติบโตมาหัวใจเราเติบโตมันก็เต้นละถูกไหมคะเขาเต้นมาตลอดเวลาตั้งแต่เรา เกิดขึ้นในท้องแม่ แล้วก็คลอดออกมาแล้วก็ใช้ชีวิต ถึงวันหนึ่งที่หยุดหายใจก็ตายไปอันนี้คือการทำงานตลอดเวลานี่คือธรรมชาติเพราะเมื่อไหร่หัวใจหยุดเต้นนั่นคือตาย หยุดหายใจห้าสี่นาทีสมองตาย อาจจะหัวใจยังเต้นอยู่แต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะไม่สามารถที่จะใช้ร่างกายได้เพราะไม่มีศูนย์ควบคุมก็คือสมองสั่งการอย่างนี้เป็นต้นนี่คือธรรมชาตินะท่านผู้ฟังถ้าหากว่าเรามองย้อนออกมาหลังจากที่มองธรรมชาติภายนอกแล้วแล้วย้อนกลับมาในตัวเรา มีข้อแตกต่างกันค่ะแม้ว่ามีสมองเหมือนกันหัวใจเหมือนกัน รูปร่างหน้าตาผิวหนังมีผิวหนังเหมือนกันแต่รูปร่างหน้าตาโครงร่างอาจจะแตกต่างกันไปเราก็มองว่าสวยว่างามแต่จริงๆแล้วถ้าลอกหนังออกแล้วนะคะท่านผู้ฟังคะมันก็จะมีกล้ามเนื้อมีหลอดเลือดมีอะไรที่เรามองว่าน่ากลัวน่ากลัวแต่จริงๆมันก็คือธรรมชาติธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรให้ร่างกายเราเนี่ยที่จะไม่มีอะไรแน่นอนเหมือนกับ ธรรมชาติภายนอกเนี่ยสามารถทำประโยชน์ได้ มากที่สุดในช่วงที่ยังเรามองว่ายังปกติอยู่ยังแข็งแรงอยู่ในช่วงวัย เราจะมาเช้าชามเย็นชามนอนอย่างเดียวเพื่อที่จะรอโอกาสบางท่านนะคะเล่าให้ฟัง ที่มา บอกคุณหมอดิฉันหมดอะไรตายอยากไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ อะไรก็ไม่ดีสักอย่าง ลูกสามี ลูกติดยาพูดไม่ฟังติดเกม มอเตอร์ไซค์ซื้อให้มันก็วันเดียวมันก็ลอกคราบหมดเลยเปลี่ยนออกเป็นเส้นชิ้นส่วนใหม่ไม่รู้เอาอะไรใส่เข้าไปเสียงดังรบกวน สามีก็ ขี้เกียจแถมไปมีนอกใจ บ้านที่มีอยู่ ก็เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่ยังมีอยู่ หนี้รถยนต์ก็ยังไม่มีไม่รู้ว่าจะจ่ายยังไงไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้ว นะคะ อันนี้คือความที่เรา เสียสติ ต้องนึกถึงนะคะท่านผู้ฟัง สิ่งหนึ่งไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราต้องตั้งสติก่อนค่ะท่านผู้ฟังคะแล้วเราก็จะต้องรู้ความจริงหนึ่งว่าไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ถ้าหากว่าเราจะเปลี่ยนแปลง ถ้าหากว่าเราจะทำ ยกเว้นแล้วว่าเราไม่ทำแล้วเราก็ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นเป็นของเราว่าฉันเป็นอย่างนี้นี่แหละฉันทุกข์อย่างนี้นี่แหละก็ฉันเป็นคนอย่างนี้ ใครไม่ใครไม่รักก็ช่างเขาไม่รักก็ไม่เป็นไร เรายอมรับตรงนั้นได้ไหมถ้าเรายอมรับได้แล้วเรามีความสุขโดยที่ไม่ไปรังแกคนอื่นนะคะไม่มีคำพูดที่ทำให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจโกรธเกลียดวันหนึ่งเขาทนไม่ได้จะมาตีหัวเอาถ้าอย่างเนี้ยถ้าเราไม่ทำแบบเนี้ยแต่เราอยู่ชิวๆของเราไปใช้ชีวิต วันๆไปเช้าชามเย็นชามไปมีก็กินไม่มีก็ไม่กินไม่เดือดร้อนใครใช้ชีวิตไปแบบนั้นแหละก็ไม่มีใครว่าเป็นเรื่องที่เราเลือกเอาเพราะสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องจากโลกไปตายเหมือนกันค่ะไม่ต้องห่วงหรอกค่ะท่านผู้ฟังบางคนบอกว่าหาไปทำไมเดี๋ยวก็ตาย แต่ตอนที่ไม่ตายล่ะคะเราเกิดมาเราใช้ชีวิตเนี่ยเราทำอะไรดีกว่าไหมในการที่เราจะได้ มีความสุขในขณะที่ทำ ไม่มีอะไรที่จะให้ก็ให้แรงก็แล้วกันอย่างน้อยแรงกายเรายังมีแรงใจเรามีคำพูดดีๆให้กับคนอื่นไม่ได้ซื้อได้หาอะไร แค่คำว่าขอบคุณ เสียใจไม่เป็นไรยินดีช่วยโอเคนะ ให้ช่วยอะไรไหมเราทำอย่างนี้กันไหม เรา โอเคไหมเธอโอเคไหมฉันโอเคนะฉันไม่โอเคนะคุยกันเท่านั้นเองค่ะท่านผู้ฟังมันไม่มีอะไรยากเลยในโลกใบนี้ถ้าหากว่าเรา เราจะพูดคุยกันด้วยความที่มีสติต้องมีสติก่อนอย่าพูดกันด้วยความที่อยากหวงของอันนี้ก็ของฉันอันนั้นของเธอฉันก็อยากได้ของฉันนี่ใครอย่ามาแตะทีเดียวทุกอย่างที่เป็นของฉันนี่มันดีหมดมันหวงหมดสักวันหนึ่งตายก็ไม่ได้เอาออกไปถูกไหมคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความจริงค่ะท่านผู้ฟังที่ดิฉันพูดมาทั้งหมดเนี่ยดิฉันอยากจะให้ท่านผู้ฟังเข้าใจในเรื่องของความจริง ในเรื่องของธรรมชาติกับความจริงภายในร่างกายของเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้เปรียบเทียบกับการเปลี่ยนแปลงในธรรมชาติฝนตกแดดออกน้ำท่วม แผ่นดินไหว ฟ้าผ่าฟ้าร้องเราไม่สามารถควบคุมได้เลยอันนี้เป็นสิ่งภายนอกแต่สิ่งภายในของเราที่ไม่ได้ควบคุมไม่ได้ก็เช่นเดียวกันการการตายของเซลล์ต่างๆการทำงานของหน้าที่ต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นการเต้นของหัวใจหัวใจนี้เราบังคับให้เขาหยุดเต้นไม่ได้นะอยากตายวันนี้จังเลยเครียดหยุดนะหัวใจไม่ต้องเต้นอีกต่อไปเนี่ยมันบังคับไม่ได้มันเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือธรรมชาติของร่างกายของเราจิตใจของเราที่กายกับใจมันต้องคู่กันไป เราจะมาใช้กายกับใจของเราเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยได้อย่างไรอันนี้ต้องคิด แล้วสิ่งที่จะทำให้เราคิดได้ก็คือสติ ดึงสติกลับมาค่ะท่านผู้ฟังคนที่กำลังท้อแท้เศร้าโศกเสียใจ ดึงสติกลับมาค่ะ ว่ากำมือดูซิฉันยังกำมือได้อยู่นะ ฉันยังมีการเคลื่อนไหวได้อยู่นะฉันยังคิดได้อยู่นะฉันยังมีอารมณ์ความรู้สึกแสดงว่าฉันยังปกติอยู่ถูกไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นเราเศร้าได้เราก็ต้องดีใจได้เอ๊ะไปเศร้าทำไมอ่ะเศร้าแล้วมีประโยชน์ไหมถ้าเกิดว่ามันมีประโยชน์เศร้าต่อไปค่ะเศร้าแล้วมันได้เงินได้ทองได้ชีวิตดีขึ้นเศร้าต่อไปค่ะ บอกว่า หมดโอกาสติดเชื้อ แล้วคงตายแน่ๆเงินก็ที่มีอยู่ก็ไม่รู้จะเอาไปให้ใครใช้ ก็บริหารจัดการไปเลือกทำในสิ่งที่เลือกที่คิดที่อยากจะทำ ก็ไม่มีใครว่า แต่สิ่งที่ดีกว่านั้นมีไหมที่เราจะทำถ้าหากว่าเราทำสิ่งที่มันเป็นอยู่ได้ดีกว่านี้โดยที่เรามีร่างกายจิตใจสมองสองมือเคลื่อนไหวได้ กำลังกายกำลังใจมีลุกขึ้นมาค่ะท่านผู้ฟังอย่าเสียเวลาทุกอยู่กับความทุกข์ความเศร้าเสียใจมันเปล่าประโยชน์แล้วมันเสียเวลาอย่าให้ใช้คำว่าเสียชาติเกิดเลยค่ะท่านผู้ฟังถ้าหากว่าเราเสียชาติเกิดนี่มันจบเลยนะเพราะว่าเกิดมาแล้วคนที่อยากจะเกิดมาเป็นสิ่งที่อยากจะเกิดมาเป็นมนุษย์สะสมมาหลายภพหลายชาติถ้าเรามีความเชื่อในสิ่งนี้เนี่ย เราก็จะได้รับการ เรียนรู้มาแล้วก็ลองไปศึกษาดูว่ามันจริงไหมเราเชื่อตามนั้นหรือเปล่าถ้าเราไม่เชื่อเราจะทำอะไรก็ได้ตามใจที่เราชอบ เราก็เลือกทำไปแต่สิ่งนั้นคือหนึ่งเราไม่เดือดร้อนสองไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนจนมาถึงทำให้ตัวเองเดือดร้อนเพราะว่าการอยู่ร่วมกันของมนุษย์ย่อมมีการที่ กระทบกันอยู่แล้วเพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเราอยู่กันคนเดียวไม่ได้ยกเว้นว่าคุณจะเข้าไปในป่าในดงไปเป็นฤาษีชีไพรไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใครกินธรรมชาติหมากไม้อะไรก็หากินกันไปไม่ต้องยุ่งกับใคร อย่างนั้นน่ะคุณก็ทำได้ว่าคุณจะทำอะไรก็ได้นะคะไม่เดือดร้อนใครอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าอยู่ในสังคมเนี่ยมันมีกฎมีระเบียบมีระเบียบ มีกฎหมายมีสิ่งที่ เอ่อเขาเรียกว่าควบคุมพฤติกรรมมนุษย์ไม่ให้ล้ำไม่ให้ล้ำสิทธิ์ ต่อกันโดยการปกป้องตัวเราเองด้วยนั่นแหละเพื่อที่จะไม่ให้ทำผิดมีศีลศีลเนี่ยเพื่อที่จะผู้ที่นับถือศาสนาพุทธนะคะมีศีลเนี่ยก็เพื่อทำให้เราปลอดภัยกฎหมายต่างๆก็เพื่อที่จะทำให้คนอยู่ในสังคมได้ ถ้าหากว่าเราคิดอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นเลยไม่มีอะไรที่ไม่ดี ในการที่จะแก้ไขอะไรบางอย่างในสังคมเนี่ยบางอย่างเราแก้ไขที่ใจจบเลยบางอย่างเราก็ต้องใช้คนหมู่มากในการที่จะจัดการแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องหาจุดร่วมที่มันมีความแตกต่างว่า ในจุดร่วมนั้นอะไรคือสิ่งที่มันจะทำให้การดำเนินไปเนี่ยดีที่สุดถ้ามันยังไม่มีเราก็ต้องหาเพื่อหาให้เจอค่ะท่านผู้ฟังมันไม่มีอะไรหรอกที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้ดิฉันไม่เชื่อเลยนะคะว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่แค่เรายังไม่ได้ทำแค่นั้นเองแล้วในการที่จะทำเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายอย่างบางครั้งเนี่ยเราไม่มีองค์ประกอบที่จะทำตรงนั้น อย่างเช่นหนึ่งถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเรามีความกลัวในใจเราก็ไม่กล้าที่จะทำละเพราะฉะนั้นในการขาดปัจจัยก็คือขาดความกล้าเท่านั้นเองนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ฟังคะแต่ในกล้าที่จะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ต้องมีเงื่อนไขหลายๆอย่างมาประกอบมา มาประกอบกันก็คือ ทำสิ่งนั้นแล้วมีประโยชน์ไหมเกิดโทษอะไรบ้างต่อตัวเราเองและคนอื่น ถ้าทำแล้วมันได้ประโยชน์อะไร ถามตัวเองค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจากคำถามค่ะท่านผู้ฟัง จะทำอะไรก็ตามถามตัวเองให้ชัดถามตัวเองให้ดีถามแล้วก็หาคำตอบถ้ามันได้คำตอบแล้วเราก็หาวิธีการที่จะไปหาคำตอบนั้นก็คือไปหา บรรลุซึ่งวัตถุประสงค์นั้นที่เราจะทำ อย่าเป็นคนเช้าชามเย็นชามแล้วก็อย่าเป็นคนที่เกิดมาเสียชาติเกิดค่ะท่านผู้ฟังคะเป็นกำลังใจให้นะคะ ในรายการใจใสกายสุขก็อยากให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ภูมิใจตัวเองที่ได้เกิดมานะคะแล้วก็มีสุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรงจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตที่ยังคงมีสติอยู่ในการที่จะออกจากโลกใบนี้ไปสู่โลกใบใหม่สำหรับวันนี้เป็นกำลังใจให้ทุกทุกท่านที่กำลัง หดหู่ห่อเหี่ยวสิ้นหวังนะคะลุกขึ้นมาใหม่ค่ะท่านผู้ฟังแล้วเราจะเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปค่ะสำหรับวันนี้ต้องจากไปก่อนหมดเวลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
จิตใส เป็นบุญ จิตคุณเป็นบาป จิตใส นั้นเป็นบุญ จิตคุณนั้นเป็นบาป ใครทราบบ้างไหม กิเลสทั้งหลายครอบงำใจคนทำให้เสียคนเป็นคนไม่ดีขโมยสิ่งของเงินทองทุกที่ทำร้ายทุกปีมีอยู่ทั่วไปน้ำดีน้ำใสดังใจเป็นบุญจุนเจือเกื้อหนุนผู้คนมากมายน้ำดำน้ำขุ่นดังใจวุ่นวายทำคนเสียหายกลายเป็นคนพา น กิเลสเหล่านี้วิธีแก้ไข ฝึกหัดกายใจอยู่ในศีลธรรมเข้าโบสถ์เข้าวัดฝึกหัดประจำฝึกทำสมาธิพูดดีทำดีทำดีเอาไว้สะสมเป็นทุนชั่วดีบาปบุญมีผลต่างกันคนไหนทำบาปเป็นทุกข์มหันต์คนทำ